เคพีรถบรรทุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคพีรถบรรทุก กูไหว้กูก็ไหว้ตาม
เอา เอาไงดีวะ
ก็
สำหรับ เค พี รถบรรทุกของเรานะคะตอนนี้ก็ไม่มาแล้ว
เขาไม่บอกว่าต้องเดินไปด้วยเนาะ
เออ
ไม่เดินล่ะ
ก็เดินเป็นปกติเดินเป็น
อ่ะแล้วแกไม่เดินไปล่ะ
ลุกก็ไม่รู้
ปกติเดินเป็นปกติท่านมีความสุขมากๆนะคะ
ครับ ปีใหม่นี้ อ่ะแล้วมัมไปขี่รถใครมาเขาอีกวะน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มัม
เห็นหน้า
เดี๋ยวดิเอาใหม่ เคพีรถบรรทุกสวัสดี
เคพีรถบรรทุกสวัสดี
สวัสดี
ปี
ปี
ปีใหม่
ใหม่ค่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองนะ
ใหม่ครับ
เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย ค่ะเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่เดือนแห่งการเฉลิมฉลองสำหรับปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ
ครับแล้วก็สำหรับอันนะครับก็ขอให้ลูกค้าสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองกิจการรุ่งเรืองนะครับแล้วก็อย่าลืมมาออกรถกับเรานะครับ
ค่ะเล็กนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้ลูกค้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะกิจการงานรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะและแน่นอนค่ะปีใหม่การเริ่มต้นใหม่แบบนี้ เค พี รถบรรทุกก็มีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดมาต้อนรับเดือนแห่งการเฉลิมฉลองเหมือนเดิมเราจะมีโปรโมชั่นแล้วก็มีรถอะไรเข้าใหม่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปเลย ค่ะสำหรับ เค พี รถบรรทุกของเราก็ตั้งอยู่ถนนเส้นมาบเอียงหรือว่าเส้นสามสามหนึ่งนั่นเองตรงนี้บอกเลยว่ามีรถบรรทุกให้เลือกมากมายมากเลยเนาะพี่อันเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถเครนรถตู้นะคะ
แล้วก็ยังมีรถหัวลากตู้สิบบานนะครับแล้วก็ยังมีดัมอีกต่างหาก
จ้ะ ใช่แล้วค่ะมาที่เดียวนี่ครบลูกค้าอยากได้รถอะไรคือหาที่นี่ได้เลย
ใช่เพราะของเราเป็นศูนย์รวมรถบรรทุกครบวงจรเลย
ใช่แล้ว
ทางร้านเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ สามสิบ วันแรกกันเลยทีเดียว
การจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยครับลูกค้าเอกสารง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนามบุคคลหรือนามบริษัทนะครับผมรู้ผลอนุมัติไวมากนะครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ลูกค้ารถคันแรกไม่ต้องเป็นกังวลนะไม่เคยมีรถบรรทุกมาก่อนเลยเป็นรถบรรทุกคันแรกของเราก็ดันให้ทุกเคสเลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอในเรื่องของโปรโมชั่น เค พี ของเราก็ไม่น้อยหน้าใคร
ใช่แล้วสำหรับโปรโมชั่นของเราออกรถวันนี้ฟรีค่าโอนไปเลย สามหมื่น บาทค่าจัดไฟแนนซ์ยังไม่ต้องเสียอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใช่แล้วค่ะ
จี พี เอส ประกอบการเราก็ฟรีให้ไปอีกมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทรวมๆแล้วลูกค้าได้ของแถมไปมูลค่า
ใช่แล้วค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน บาท
โปรโมชั่นเราจะได้ไปแล้วเราก็ยังมีส่วนลดและการรับประกันของเราก็ยังคงเหลือเหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเพียงแค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะพาไลฟ์สดอีกทีนึงแล้วก็ติดตามเพจไว้ด้วยนะคะชื่อเพจอะไรคะคุณแม่คะ
เค พี รถบรรทุกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เค พี รถบรรทุกศรีราชานะคะย้ำอีกทีว่าเราเปิดทำการ
ตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็น
ใช่แล้วค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ผ่านมาผ่านไปก็แวะมาหาพวกเราได้นะครับ
ต้อง สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนและทีมงานนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะอย่าลืมนะคะ เคพีรถบรรทุกศรีราชา
เคพี รถบรรทุก
ศรีราชา
คุณภาพ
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 เหนือ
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 ราค
ราคา
ราคา
า <laughs>